Si fra hvis du vil ha mer, OK?
โอเค แม่ล่ะ แม่ก็อยากได้อ่ะ พี่วานนะสวยกว่าแม่ ไม่แม่ว่าแม่สวยกว่านะ
Nei, nei, nei.
แล้วก็หุ่นดีด้วย หุ่นดีกว่าพี่วานด้วย
Men på oss, men han har mye bedre klær enn meg.
เอาแม่ก็มีชุดสวยแต่ว่ามันใส่ไม่ได้
Ja, men jeg kan ha. Hva fine.
ฟิลิปปา พี่วานมาแล้ว อีเลียนะ น้ำหวานชวนมาเที่ยวอีกเมืองหนึ่งจ่าเมียวเมืองคริสเซียงซุนห่างจากบ้านแม่เอม่าชั่วโมงหนึ่งขับรถไปกลับก็2 ชั่วโมงแล้วจ้ะเนาะตอนนี้กำลังขึ้นสะพานพระราม8พระราม9กรุงเทพเลยจ้ะ
ขายเนาะ
เออ พระราม8พระราม9
Tippe.
เห็นสายไฟเมืองไทยแห่ง Amazing ค่ะ กอดกันเลยเห็นลงคงอยู่
Hallo, bare Mamma, ta det ikke ut av skap. Ta det er hvit maling bare. Det er maling.
อืม
Det er maler som vi er.
ไม่ได้ตาผู้เฒ่าปานนั้นนะ <laughs> เนาะน้ำหวาน
Oh, wow. Det her maler fjell.
ไม่ได้เฒ่าปานนั้น นะ
Vi er fortsatt inne i tunnelen.
เอาคือว่าสิเงียบแล้ว
เออ
ไหนบอกว่าจะเงียบ
Ok.
แต่บ่ฮอด 2
Ja.
เออบ่ฮอดนาทีหนึ่งซ้ำได้ให้กลับกันแล้วสองคนนี่พูดเยอะนี่
นาที
ทาเรียทาเรีย
Du, da vi er fortsatt inne i tunnelen, bare at de maler alt. De maler alt.
มันวัดระยะทางเฮาเดะนี่ อีเมื่อกี้นี่มันบ่แม่นกล้องจ้ะมันวัดระยะทางแล้วก็ตีว่ามึงขับเท่าไหร่นะทุกแนนน่ะ
เตี้ย อ๋อ เออน้ามัวแต่ถ่ายข้างๆไม่เห็น คุณแม่พามาเที่ยวจ้ะมากับคุณแม่วันเนี้ย <laughs> ตรงนี้เป็นจุดที่เด็กๆชอบถ่ายรูปน้ำหวาน ช่วงนี้เป็นช่วงปิดเทอมนะจ๊ะปกติค่าเข้าที่เล่นนี่คนละ190นะจ๊ะถ้าจำไม่ผิดเด็กอ่ะคืออายุเท่าไหร่ก็ราคานี้ถ้าจำไม่ผิดเด้อแต่ช่วงนี้เป็นช่วงที่โรงเรียนปิดเนาะจ๊ะเนาะก็เลยขึ้นมาเป็น230หรือว่ามันขึ้นตอนของทุกอย่างที่นอร์เวย์ขึ้น 12%กับบรูนะจ๊ะเพราะว่าบ่ได้มาโดดแล้วถ้าเข้ามาก็จะประมาณนี้จ้ะมีที่เก็บรองเท้าแล้วก็เก็บแจ็คเก็ตแล้วก็ถ้าเกิดว่าเนี่ยใส่ถุงสีน้ำเงินนี่จะใส่ถุงรองเท้าไว้เนาะเพราะว่าเราเหยียบอะไรมาข้างนอกมันเปื้อนถ้าจะเข้าไปข้างในต้องใส่ถุงอีกรอบหนึ่งจ้ะ
Bro, jeg skal kjøre nå. Ha det, Filippa. Bro!
เอาไปเลยไปเลย ดูเท้าน้องด้วยเด้อ <laughs> แม่มึงหัวตำไอ้ข้างบน ไปได้บอแบบนี้เอ้า
Jeg må klare.
ไม่ได้เหรอ เท้าขึ้น ปุ๊บปุ๊บปุ๊บนะ <laughs> เอาอีกไหม สวัสดีจ้ามาพ้อกับแม่เอ็มม่าเด้อมื้อนี้พาเด็กน้อยมาเล่นของเล่นด้วยจ้ะ พาเด็กโอ้ย <laughs> ถ่ายแล้ว นี่พาสาวๆมาเล่นของเล่นจ้ะ พี่เอ็มม่า พี่เอ็มม่าอยู่โน่น ใช่ไหมเห็นพี่เอ็มม่าไหม ไปไหมไปเล่นกับพี่เอ็มม่าไหม ไปเปล่าไปก็เดินไป ชั่วโมงหนึ่งจะถึงไหมเนี่ย จะถึงไหมชั่วโมงหนึ่งเนี่ย
ขึ้นได้ไหมน่ะขึ้นได้ไหมน่ะ
อันนี้ก็จะไปพักกินอาหารก่อนนะจ้า เด็กๆหิวข้าวแล้วแต่คงไม่ได้กินข้าวจะอาจจะเป็นเฟรนช์ฟรายอะไรประมาณนี้เนาะ เมนูก็จะเหมือนร้านทั่วๆไปเนาะจ้ะเนาะที่จะเป็นร้านแบบเป็นร้านของเล่นใช่ไหมจ๊ะก็จะมีแฮมเบอร์เกอร์พิซซ่าเฟรนช์ฟรายนั่นแหละจ้ะแล้วก็ฮอทดอกใส่ขนมปังแล้วก็เครื่องดื่ม อาจจะเรียกแต่ว่าเขาที่เลือกเอาอย่างเนาะจ้ะ
Og jeg skulle bestille på hoa. Ja,
เอ้าก็อีเลียนนะบอกเอมม่าบอกหนูยังไงแล้วหนูทำยะอย่างเงี้ยใช่ไหม
ไม่งั้นไปสั่งใหม่แล้วก็อันนี้กินรอเอา
นั่นละสื่อสารนับกันว่าเข้าใจไปกันสองคนนะอีเลียนะสั่งแฮมเบอร์เกอร์จะคิดว่าแฮมเบอร์เกอร์ชุบเก๊กขนมปังทอดจ้ะอันนี้ของฟิลิปปาเฟรนช์ฟรายแล้วก็ฮอทดอกจ้ะแล้วลืมสั่งให้เอมม่า อยากเล่นอีกแล้ว นี้ก็เลยไปสั่งเพิ่มให้เป็น อีเลีย
โอ้อันนี้ใครเอาบลูอย่าง
เอมม่าจะนักเก็ตไก่แล้วก็น้ำซุปจ้ะแต่ว่าก็กินน้ำกันนะจ๊ะแม่เอมม่ากินนักเก็ตไก่สองชิ้นชิ้นมึงจะซื้อ
มานี่
มาหาพี่อีเลียนะ ซัน ยังไงพี่อีเลียนะชุดตาน่ะ ไปไป อีเลียนะเอาบนเลยให้ป้าเข็มหน่อย นี่เดี๋ยวยายเข็มเอาให้ พอแล้วพอแล้วเออ หมดแล้วเอาใหม่ กินข้าวเสร็จแล้วก็ พาสาวๆมาเล่นตรงนี้จ้ะแต่พาฟิลิปปามายิงปืน ฟิลิปปาไปไหนอ่ะ ยิงตรงนี้ปืนแล้วก็เก็บลูกปืนข้างล่างเลยจ้ะ กลับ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  กลับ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 หอยนางรม สีส้ม อันนี้ หอยแครง <laughs> สีชมพูเนี่ย หือ อะไร ยัล โอ้ พี่เรียนอะครับเอ็มม่า ใกล้4 โมงแล้วจ้าใกล้4 โมงแรงแล้วเดี๋ยวก็ใกล้ได้กลับแล้วล่ะเด็กน้อยยังไม่อยากกลับ <laughs> เลิก เปิดประมาณ10 โมงมาจ้ะแล้วก็เลิกโอ้ยหา <laughs> มันแกล้งเลยเรียนจ้ะเขาปิด6 โมงเย็น ถึง แต่ว่าพวกแม่เอ็มม่าคือซิบยูจน6 โมงแรงหรอกจ้ะ เดี๋ยวก็กลับแล้ว
ไปมิกซี่อาร์
ไปกับบอแมนตอนนี้ ต้องไปส่งอีเลียอาบน้ำก่อน ส่งอีเลียอาบน้ำก่อน อาบเสร็จแล้วป้าเข็มก็จะไปบ้านแล้วก็จะกลับมารับอีเลียเข้าไปกินไอศครีมที่มิกกัน โอเคไหม เดี๋ยวมาถ่ายโซนนี้ให้ดูด้วยจ้ะโซนนี้ก็คือจะเงียบหน่อยถ้าเกิดว่าเรารำคาญเด็กเขาเล่นกันเสียงดังแล้วก็จะมานั่งโซนนี้แต่ว่าโซนนี้ก็จะติดกับห้องน้ำแต่ก็ห้องน้ำไม่เหม็นนะจ้ะจะเห็นวิวทะเลอยู่ทางโน้นเมื่อกี้นี่น้อยหนึ่งจ้ะแต่วันนี้ไม่เห็นนะเพราะว่าฝนตกจ้ะ แล้วก็โซนนี้ก็คือจะนั่งได้แบบหลายคนมากสำหรับบางคนไม่ชอบเสียงไม่ชอบความวุ่นวายเนาะจ้ะก็จะมานั่งจิบชาแหน่กาแฟแหน่ก็ว่ากันไปเนาะจ้ะเนาะ การตกแต่งเพิ่นก็ เน้นสีสันสวยงามจากพวกป่าพวกอย่างให้เด็กน้อยมาตรงนี้ก็ดีตรง อาจจะมีน้ำดื่มฟรีนะจะแม่เอม่าชอบเวลาเด็กๆมาเล่นของเล่นตรงนี้เพราะว่าอะไร ค่าเข้าผู้ใหญ่ไม่ต้องเสียเสียแต่เด็กถึงจะแพงแต่ก็คุ้มเนาะจ้ะเพราะว่าของเล่นเยอะแล้วก็ฟรี Wi-Fi แล้วก็มีน้ำห้องเมื่อกี้นี่จะเป็นห้อง disco room ด้วยจ้ะ สำหรับเวลาแบบคนมาจัดวันเกิดจัดอะไรให้เด็กจากห้องเมื่อกี้นี่จะเปิดไฟดิสโก้เทคมาจ้ะ ก่อนจะไปก็มาถ่ายตรงนี้ที่เล่นให้ดูปลาหมึกแล้วก็มียานอวกาศนำด้วยจ้ะเด้อ จะมี springboard ให้ด้วยจ้ะ springboard ตั้งหลายอันแต่ว่าแม่เอม่าบ่ได้ถ่ายจ้ะบัดนี้ก็ได้ เวลากลับบ้านแล้วจ้ะตอนมาก็ฝนตกตกทั้งวันวันนี้รู้ว่าฝนตกเลยจ้ะก็เลยพากันมาเฮ็ดพาลูกพาหลานช่วงปิดเทอมมาเฮ็ดกิจกรรมในร่มเนาะจ้ะเนาะอันนี้ก็นางเงือกสาวรอต้อนรับเลยจ้ะออกมาข้างนอกก็ยังฝนตกอยู่ ขากลับเราก็จะเข้าอุโมงค์เหมือนเดิมเลยจ้า อืม เย้ โอ้เขาพากันตรงนี้ฝนไม่มีแล้วน้ำหวาน สวยสวย ไข่ไดโนเสาร์ น้าบอกว่าไข่ไก่วีบอกไข่ไดโนเสาร์ <laughs> ก็จริงเนาะมันใหญ่ โซเฟอร์คนสวย <laughs> ขับทั้งขาไปขากลับ โอ้โหเลียนาสลบสลายแล้ว น้องก็หลับแล้วจะไหมลูก หน้าห้อนยังเอาแนวใส่หูให้อุ่นอยู่เตมา โอ้ยเนาะ นะว่าไม่มีลมน้ำหวานนะว่าถ้าฝนไม่ตกนี่ทะเลนิ่งสวยมากๆเลยเนี่ยเนาะเนี่ย เบิ่งต้นไม้ดิ ว้ายน้ำทะเลลด <laughs> อยากไปเก็บหอยจัง
Berbera.
ยับ จะถึงบ้านก็แวะซื้อสตรอเบอรี่ก่อนจ้ะสตรอเบอรี่นอร์เวย์ฉ่ำๆอร่อย อันละ55 2 กล่อง110อันนี้แวะส่งอีเลียนาก่อนด้วยจ้าให้อีเลียนาอาบน้ำก่อนเพราะว่าไปกระโดดทั้งวันแล้วจ้ะนะมันเหม็นจ้า แล้วทีนี้กลับมาบ้านน้ำหวานก็เฝ้าหลานแป๊บหนึ่งจ้ะเพราะว่าแม่เขาไปทำธุระนอกบ้านแป๊บหนึ่งแล้วจ้ะส่วนพี่เอม่าก็ไปนั่งรอน้องที่ห้องนั่งเล่นจ้ะเพราะว่าจะให้มาเล่น iPad ที่ตรงที่ห้องรับแขกน้องนอนนี่มันจะเดี๋ยวน้องจะตื่นแล้วจ้า อ๋อตื่นแล้วนะคะ ตื่นแล้วนะคะอ๋ออีล่าตื่นแล้วค่ะ ไปมามาบอกว่าให้ตื่น ไปเล่นกับพี่เอม่าไป พี่เอม่าอยู่ที่รักกับลูกไป ยายอุ้มไหม ยายเข็มอุ้มไหม ออกจากบ้านฟิลิปป่ามาแล้วจ้าแต่ว่าจะมารับอีเลียให้อีเลียอาบน้ำก่อนเพราะตอนนั้นน้ำหวานมาส่งให้อีเลียอาบน้ำก่อนแล้วแม่เอม่าก็มารับอีเลียออกจากบ้านฟิลิปป่าแล้วก็เด็กน้อยอยากกินไอศครีมที่ร้านมิกอยากจะไปกินไอศครีมที่ร้านมิกซะก่อนแล้วกลับไป เอม่าก็จะได้อาบน้ำที่นี่ เอม่าแล้วก็แม่เอม่าอ้ายฝรั่งขี้ข้านอาบน้ำพี่น้องเลยแม่เอม่ากับงึดคือกัน อีเลียน่าจะน้ำมาแล้ว เอามาแล้ว นั่งทางนี้ค่ะ คนสวยทางนี้ โอเคค่ะ
ไอ้แม่ไม่เอาอย่างอื่นเลยเหรอ
Nej, jeg må kjøpe
อ๋อเหรอ
Vi får en krone med smil og en krone med dime i beger.
I beger?
Ja. En i dime og en i smil.
กินน้ำแน่เอมม่า เอากินคำเดียวแล้ว คำเดียว
ไม่ได้คำเดียวแล้ว
เออ เมื่อกี้ก็กินก็อยากกินอีกเนาะ เอา ห่วงฮอดแม่เด้เดี๋ยวนี้หั่น แซ่บบ่เอมม่า กินนำแน่ เลีย ปลาเค็มกินนำแน่ เลีย เลีย กินหน่อย
ไม่
เด็กน้อยนี่ มันจะคนกี่ทีแหม
วันนี้ร้านเขาปิดเร็วอะสันพี่น้อง ปกติร้านมิกนี่จะเปิดนาน ไม่มั่นใจว่าทำไมเขาปิด 2 ทุ่มวันเนี้ย ปิด 2 ทุ่ม แล้วก็วันนี้วันจันทร์อะ แม่มากก็นึกว่าเขาเปิดถึง 4-5 ทุ่ม แต่ก็ดีเหมือนกัน เพราะว่าไม่อยากให้เด็กนั่งนาน แม่มากอยากรีบกลับบ้านเนาะ
กินไอศครีมเสร็จแล้วก็กลับมาถึงบ้านแล้วจ้ะ เพราะว่าวันนี้อีเลียนาขอนอนกับเอมม่าจ้ะ เออ ไม่ใช่ขอเนาะ วันนี้แม่เอมม่าถามว่านอนกับเอมม่าไหม เพิ่นว่าอยากนอนอยู่ก็เลยมานอนด้วยกันจ้ะ ส่วนแม่เอมม่าก็ทำหน้าที่ศรีภรรยาที่ดีเนาะจ้ะ นามาก็หั่นสตรอเบอรี่ที่ซื้อวันนี้จ้ะ พันธุ์นี้คุณสาบอกว่าเป็นพันธุ์ของโคโรนา เพราะว่าฉ่ำมากจ้ะ เบิ่งเนื้อเด้อ เนื้อฉ่ำฉ่ำ ฉ่ำไม่ได้ว่าแล้วจะฉ่ำแล้วก็หวานด้วย แล้วก็ลูกใหญ่ คุณสาว่าอันนี้พันธุ์โคโรนาแล้ว เพราะว่าลูกใหญ่ๆ อย่างนี้ว่าซั่นเพิ่นว่า อันนี้วานิลาซอสเด้อจ้ะ ที่แม่เอมม่าพูดหลายๆ เว้าดุๆ เลยแม่จ้ะ นะ เพิ่นเฮ็ดหยอกเมียคุณสาก็ได้ เอ้ย จะเป็นรสชาติหวานๆ มันๆ คล้ายๆ วิปปิ้งครีมบ้านเฮาเด้อจ้ะ แต่ว่าจะหวานกว่าวิปปิ้งครีม วิปปิ้งครีมมันแค่มันเฉยๆ เนาะ อาม่าก็มักหน่อยมักหลายก็แล้วแต่จังซี่จ้ะ เฮาก็เทใส่แล้วก็กินเลยบัดนี้
Det var god jordbær.
Ja, veldig.
Bedre enn så andre som vi kjøpt. Ikke så sur her. Annen sort.
อันนี้ตื่นตอนเช้าเลยด้วยจ้า อีเลียนากับเอมม่าไม่นอนบนเตียงเลยจ้ะ นอนพื้น แล้วทีนี้ฟิลิปปาก็มาปลุกพี่ตอนเช้าจ้ะ มาดูว่าพวกแม่เอมม่าจะไปทำอะไรกัน วันนี้ฟิลิปปามาปลุกแต่เช้าเลย ขอบคุณทุกกำลังใจด้วยจ้า บ๊ายบาย